ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เอมีรถ Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2017 นะคะ ตัว Minor Change มาแนะนำลูกค้าค่ะสำหรับรถ Mobilio นะคะ จะเป็นรถครอบครัวนะคะอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ ตั้งขายอยู่ที่ 512,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ จะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ ติดอยู่ที่กระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยครบเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะคะ กันชนหน้ากันชนหลังแบบสปอร์ตนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ามีการติดตั้งล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ ออปชั่นมาเต็มมาครบนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยก็จะเป็น เบาะหนังเบาะผ้านะคะ สีดำ ลูกค้ามีการติดตั้งนะคะ ไฟส่องสว่างที่เท้าเป็นสีฟ้านะคะทำให้ภายในเนี่ยสวยหรูหรามากๆเลยนะคะ หน้าจอสัมผัสเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันทีหลังนะคะ เบาะด้านหลังค่ะ ก็ค่อนข้างนั่งสบายแล้วก็กว้างนะคะ ปรับเลื่อนได้นะคะ แล้วก็เบาะด้านข้างสามารถปรับพับได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ นั่งสบายค่ะ ตัวรถคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ชุดแต่งครบเลยค่ะ มีสัญลักษณ์ RS อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ มีสปอยเลอร์หลัง กันชนหลังแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้าง ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ หรือเบาะแถวที่3เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้งานต้องการขนของเพิ่มพื้นที่สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ พับเก็บเบาะแถวที่3นะคะ หรือ เราจะนั่งแถวที่3นะคะ ก็ ดึงเบาะลงมาได้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นหน้าคอนโซลภายในกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นระบบ push start นะคะ จะไม่ใช้กุญแจไขรถแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ก็ปรับเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 71,107 กิโลนะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้นะคะ ออปชั่นมาครบมาเต็มค่ะ หน้าจอสัมผัสนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ ใส่เกียร์ R ภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ เป็นกล้องหลัง เครื่องเสียงนะคะ ก็เล่น FM ได้นะคะ แล้วก็ USB นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ออโต้ค่ะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ภายในของเขานะคะ สวย แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นท็อปนะคะ RS นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวนะคะ ใช้งานอยู่นะคะ เน้นประหยัดน้ำมันขับรถในเมืองนะคะ เอกก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับประวัติรถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ว่ารถประวัติดีมากๆ ไม่มีการชนนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะคะ เจ้าของใช้ท่านเดียว ประวัติการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ครบทุกระยะเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Honda Mobilio นะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งเอกก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ารถคันนี้สภาพดีมากๆ แล้วก็ประวัติดีค่ะ การันตีเลยนะคะ ไม่มีชนนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วม ประวัติการเข้าเช็คระยะก็ครบด้วยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆเลย ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 ของเอเป็นศูนย์โชว์รูม Honda รถทุกคันนะคะ ที่เป็นรถมือสองเนี่ยทางโชว์รูมเราเนี่ยคัดรถขึ้นมาขายเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอ๋หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ